เฮ็ดแล้วเด้อเฮ็ดดีบแล้วเด้อบัดนี้ <coughs> เอาพี่น้อง บัดนี้สิโสกันเลี้ยงสิเฮ็ดคลิปโอเฮ็ดไก่ได้บัดนี้ <laughs> เบิ่งแหน่จักว่าแม่นอีหยังว่างคุณลุนจิลินมันไก่คือนกกระทาซั่นเด้ <laughs>
แขกคนนกกระทา
เอามื้อนี้สิได้เฮ็ดหรือบ่ได้เฮ็ดก่อนเดียวนี่ ฮะ คุณป้าหน่อย คุณป้าหน่อยก็จะทำเหรอ
ลุงตู่หนึ่งตัวไง
ลุงตู่หนึ่งตัว
มือย่างนี่มือย่างนี่
โอ้อีน้อยๆเนี่ย
มืออบเออ
โอ้
เดี๋ยวเบิ่งไก่
อันนั้นของไผค่ะนั่น ตอนเจ๊สุภัตตาก็สิเฮ็ดคือกันติ
อันของพยาบาลนี่ของแขก
โอ้ สามแล้ว เอาคือว่ามีหาที่นางหกที่นางพุ่น คือป้าเนงติ
ซุปเปอร์เหน่ง
แม่มาและบ่
ตัวนึง
มาไป
ของผู้ใดตัวหนึ่งของแม่ของแม่ภาพตัวหนึ่งบอก
ที่หาหมอ
บ่แล้วข่อยบ่เอาน้ำหมูข่อยสิเป็นผู้แจกรางวัลเนาะ
แล้วเป็นกรรมการ
ข่อยสิเป็นผู้แจกรางวัลแหม
ไม่ทำพรุ่งนี้มันทำไม่ได้ดูดินมันแฉะเข้าไปไม่ได้
แต่วันพรุ่งนี้ให้ให้ฝนให้มันแดด อย่าฝนตกนะ ตอนกลางคืนน่ะ มันยังไม่แห้งดินมันยังไม่แห้งเลย มันจะหล่มนะ
ที่สั่ง
พี่น้องป้องปลายบัดนั้นว่าสิเฮ็ดบัดนี้เอาไปเอามาเลยสิคำบัดนี้ย่ามมัน แต่ว่าเฮ็ดแต่นี่ไปฮอดคำกับท่านอยู่เด้ <coughs> คันสิเผาแต่ว่าบ่ทันได้เห็นฟางอยู่ จักว่าฟางอยู่ไส เอา เอาเบิ่งเด้อบัด หาที่นั่งอันนี้เดี๋ยวนี้มีหนึ่งสองสาม สามที่นั่งสี่ที่นั่ง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วนะสกลเนี่ย
เอาสิจ้า
จวดเลย
เอา
เอาสิจ้า
แม่น
แข่งขันน้ำกันห้อยตกลงกันเป็นมื้ออื่นซะ
เอาซุปเปอร์เหน่ง
พื้นที่ มวย ไก่เฮามันบ่เน่าเป็นดอกใส่ช่องฟิตก็ได้
เอาแต่ว่าเฮ็ดมื้อนี้กับท่านอยู่เด้ล่ะ
เพราะท่านมันจืดครับ
พื้นที่มันจืดกับ
มันก็ว่าเป็นหยังเนี่ยคันจืนก็เฮ็ดไปรอนี่ก็ได้เด้ล่ะ
เฟื่องมันไหมครับ
อันนี้นี่นี่
เฟื่องสำคัญมันมีเฟื่องบ่
ขันล่มเข่าควนมันเข้าแล้วบัดนี้กินบ่ได้เลยครับขี้อู้ปั่นกับเหียดเลยนี่
ซุปเปอร์เองเอาไก่มาตัวเดียวเป็นบ่ พี่น้องเคยกินปลาลูกคอกวะ ของผมนี่มีหลายตัวเลยผมตัวไหนที่หนึ่งแท้ ไก่ลูกคอก
นี่ไหม ใส่ใส่สูตรสกล
สภาพมือมือมือ
โอ้ ไก่เอาไปแซ่ใส่บัดนี้
ที่ว่าเป็นมันอีกเดี๋ยวหมดใส่สูตรเจสุภตา
ว่าในเตรียม
บ่ทันได้เตรียมเอา
ถ้ารักถ้าเล่าของหมูอันผู้ใดเหลือ
ผมมาเหมือนกันในสวนลงมาตะการตะไคร้กันนี่ พี่น้องเบิ่งวัตถุดิบครับ
ถ้าตะไคร้นี่สิเอาไปใส่หม่องใด
ลงทุนจริงๆ
เดี๋ยวใส่หม่องใด
เบิ่งดูต่างคน
ตะไคร้กระตำใส่หอมใส่กระเทียมนะครับ
สอง
โอ้แล้วก็มา
สูตร
ไข่สูตรมันครับครับสูตร
โอ้
สามตัว สี่ตัว ห้าตัว หกตัว ได้ล่ะ
แม่มึง
บ้านกกโกกับสีเขาแข่งด้วยกันท่านได้บอกเลย
โอ้คือว่าหาที่นั่งคือว่าสี่ที่นั่งหาที่นั่ง
แม่มีจังไดฮะ คุณแม่สุภาพ
เดี๋ยวนี้มีจักที่นั่งแล้วนี่
ประมาณเจ็ดที่นั่ง
ปาดโท
เดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องเอา
เดี๋ยวขออนุญาตเอาไก่ไปไว้รถก็ได้ครับมื้อนี้บ่คือดอกพอนะ
เอา
โอ
เอาไว้
้
บ่บ่บ่เอาสิบ่บ่
ใส่ซอง
โอ้
ซองปิดซะก่อนครับ
บ่บ่ว่าต้มกินได้ไหม ต้มต้มกินได้
เอามาต้มกินแรงจักโตได้ไป
เอาที่ซื้อมาไหมดอกไปแต่ต้มเอาต้มแรงเอา
จังไดก็มาหามาฮอดแล้วโอ้
เอา
สิให้
ต้มกินแรง
ใจปั๊ม
น้องต้มซื้อกินแล้วให้น้อง
จักโตซะไป
ถือเมียอยู่
กินแรงซะบ่เอาเมียดอก
เอากันบ่
สิซื้อมาใหม่มื้ออื่นน่ะนะ
อืม
ปาดโอ้ก็ใจใจปั๊มแต่ไอ้ข่อยไหม
ปาดคือใจเถอะวะ เอ
ฮะ
สิซื้อมาใหม่มื้ออื่นนี่
อ
แม่นทั้งน้องแม่นเนี่ยเนาะเราบ่
คือซอยเสด็จกันจัง
ปาด
ตั้งใจที่มาเอาเงินรางวัลไม่ใช่ภาพก็ครับมันผิดหวังแห้งๆดอกนั่นนี่
ปาด ซุปเปอร์เหน่งมาก่อนหมู่เลยวะ
ไก่ตัวเดียวราคาสองร้อยบาท แต่ว่ารางวัล
โอ้เป็นพันแม่มันก็มันก็คุ้มค่าดิค่าน้ำมันมานี่ก็แค่ร้อยเดียว
เจ้าเบิ่งเอาคุ้มบ่ล่ะ
สิคิดว่าเจ้าของได้ที่หนึ่งเนาะ
มานี่ ก็บ่รู้ละสูตรไผสูตรมัน
สิคิดว่าผู้อื่นสิได้แน่
ของลุงตู่กับลุงตู่เกสุปตาเกสุปตาแต่บ่ได้
เอา
คุณแม่คุณ
นั่นหรอก
เอาสูตรใครก็สูตรมัน
แม่สุภาพคะ
ซุปเปอร์เน่งนี่อบใกล้เป็นอาชีพเลยนะเดี๋ยวนี้
จักล่ะฮะยาซุปเปอร์เหนียว
ปา ด
อ่า
ไก่อบควน
ผู้ใดสิท่าดวนตอนนี้
ไก่อบควน
อืม
นั่นก็
เอาไผสิท่าดวนเอา
เอามาเลยอีพ่อแหลมก็มาเก่งเขามีสูตรพ่อ
เอา เอา
เจ้าอย่าเผลอเด้อ
แหลม
เอาจังซี่
ระวังอบควนเด้อ
อันนี้ของผู้ใหญ่บ้าน อันนี้ของซุปเปอร์หนึ่ง
เออ
อันนั้นของพ่อหน่อยลุงตู่
โอ้หน่อย
แล้วก็จะมีของสูตร
เออ
เดี๋ยว
สร้างตองเราได้เตรียมมาไว้แล้ว
คัน คันผู้ใดแหม
สองกับสี่
ทั้งผู้ทั้งแซบทั้งแหม
เจสุภัตตา
เดี๋ยวสิมีรางวัลเพิ่มมาอีกรางวัลสมน้ำหน้าคุณ
นะ
โอ
โอ้้ยพี่น้องเลย
เดี๋ยวแม่สุภาพจัดไป
รางวัลพยายามบ่
เดี๋ยวแม่สุภาพสิจัด
จัดให้
นี่ว่ารางวัล
ไปค่ะ
เห็นบ่
เอาอีหลี
สมน้ำหนาคุณครับ
เอาถือว่าพลาดแล้วพี่น้องไก่ก็บ่เมียดอกใจแม่สุภาพต้มซะบัดนี้สิเอามาใหม่ดอกมื้ออื่น
โอ้คือใจ
อีหลีนี่
เอามือครับมื้อ
คือ คือปั๊มเด้
โอ้เอามาอยู่กินน้ำกันบ่
นั่นก็
มาอยู่กินน้ำกันติ
จอยซอยจุทั่วมาแล้วเดี๋ยวนี้ว่า
นั่น
ซอยจุทั้งพุ่นอีกแล้ว
กินฮอดหลาย
คันบ่ได้เฮ็ดกับฟ้ามาเด้อสิก้อยหอยบัดนี้ว่าบ่มีก้อยพะนะ
โอ้โอ้ ยน่าสิเอามาก้อยพี่เนาะให้แม่สุภาพกินน้ำ
โอ้แม่สุภาพบ่วางเลยเนาะ
โอ
แน่ว่าซั่น้
ยขออนุญาตพี่น้องนะครับถือว่า
เอ อ
มื้ออื่นจอยซอยจุกับสิมาเด้อมื้ออื่นจอยซอยจุ
ถือว่ามื้อนี้
มา
กับสิมา
เลิกภารกิจ
เด้อมาเด้อบอกจ้อยซอยจุมาน้ำเด้อมื้ออื่นมันจัง
เออจอยซอยจุสิมามื้ออื่น
มาเลยมาเลยมาเลย
ม่วน <coughs> เอามามา
นะครับ
มื้อมื้ออื่นจอยซอยจุกับสิมากินแข่งมาเฮ็ดแข่งนำกันนี่ล่ะ
น้ำกันมาน้ำกัน อื
สูตรไผสูตรมันสูตรไผสูตรมันหาบอกกัน
ม
เออบอกว่าได้
กรรมการนี่เดี๋ยวสิมีกรรมการ
เอา
พิเศษอันนี้กรรมการ
ที่มันว่า
เดี๋ยวจังคุยกัน
เออ
อ่ามือกัน
นี่ว่าตะ
บาดนี้ขอลาเด้อบาดนี้ขอลาเด้ครับ
เนื้อไปอยู่ เอกนะ
เอาไปเขารอ
สวัสดีครับสวัสดีครับครับ
เอาเอาจวดจวดจวด
เอา
ขอลาครับ
โอ
มื้ออื่นจังว่ากันไหม
มื้ออื่นบ๊ายบายมาไหม
้
โอเคโอเค
มื้ออื่นมาครับโอเคครับ
พญา
ป้า
เอา
เนียง
ได้ต้มอีหลีเฮามื้อแลง
ครับผม
เสี่ยวนึงให้ฟัง
เอา
ครับปลอดภัยครับ
ว่า
ไอ้คมเราไปหับพระมาแม่แล้วมุนกระจกลงนี่วันมุเจ้านะครับกับปน้อยใครเย็นหัว
อ่า
ซุปเปอร์เหน่งพะนะที่แท้เป็นหลวงพ่อพัน
โอ้
บ๊ายบายครับบ๊ายบาย
เอาสุกนาเด้อสุกนาสุกนา
อื
โอ้ยซุป
ซุปเปอร์เหน่งพะนะหัว
ม
ซุปเปอร์หนึ่งก้อย
หล่นๆ
เอาลุงตู่จัดไป
เสด็จ ได้ยินข่าว
ว่ามันซุปเปอร์เหน่งหัวหล่นๆเปิดกระจกลง
ยินข่าว
ลุงตู่
เป็นหลวง
เร็ว
จัดไปต้มไก่ต้มน้ำปลาหรือจะ
พ่อ
มา
ต้มส้ม
เออปลานั่นอีกผู้หนึงเนี่ยท่านนี่มาท่านนี่บอก
บางนั้นบ่แม่น น้ำมูติ
สูตรเด็ดด้วยนะ
ท่านนี่บอก
เอาเลย
นี่ครับ
ไปบ้าน
ฮะ
บอกเลยว่าย่างสูตรขาลอยสูตรขาลอย
ขาลอยโอ้
เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอสูตรสกลเดี๋ยวเจอสูตร
โอ้
เรียนใจสูตรสกลนะกันนะ
แม่สุภาพห้ามลำเอียงเด้อ
มันบ่คือบังไฟเด้อมันบ่คือเฮ็ดบังไฟเด้อ
ไม่ลำเอียงไม่ลำเอียง
แต่ยังไม่
<coughs> ถ้าลำเอียงต้องไปเอาไอ้โรเบิร์ตมา
โรเบิร์ตมาเอียง
เป็นกรรมการถ้าลำเอียง
เอียงเลยนะดิ เอียงเลย
อันนั้นคนละเอียงแล้ว
อันนั้นร้อนมันเหลล่ะนะ
อันนั้นมันเหลว
โอ้ยพี่น้องครับเอา
อันนั้นมันเหลเหรอ
จังใดจังใดกะ เพื่
<coughs>
อย่านไก่มันเน่าเฮาเอาจังใดก็ได้เอามาแล้วมื้อแลงก็สิคงสิต้มละมื้อแลง
เอา
ลุงตู่
ซุ่มซุ่มต้มก็ต้มต้อซุ่มบ่ต้มก็เอาไว้คืนหนึ่งมันบ่ต้มมันบ่เน่าย้อนดอก
สรุปแล้วก็บอกพี่น้องเด้อคุณแม่
<coughs> เอาบอกพี่บอกน้องพะนะ
บ่เป็นหยังหรอกมื้ออื่น
ว่ามื้อนี้ว่าสิเฮ็ดก็เลยบ่ได้เฮ็ดค่ะพี่น้องเพราะ
อื่น
อืม
ว่ามันขัดข้องทางเทคนิคหนึ่งเวลาสองอุปกรณ์การแสดง
อุตส่าห์เอาไก่ออกมา เลยแต่ไปนอนของเก่าตัว
ว่าจะจะพาเด้อมันพาสูง
มันบ่ครบ
เอาว่าไป
ขวดบ่ได้เด้
เอ่อเดี๋ยวมื้ออื่นจังว่ากันมื้ออื่นอ่าเฮ็ดแท้แน่นอนค่ะ
ปาด เจ๊ไปไว้ที่นั่น
ผู้ใดสิมาเป็นกำลังใจผู้ใดสิ
ตู้ฟีดไผ
อ่ามาเป็นอ่า
อันนั้นหนูก็ยังเต็มอยู่
อ่าอีหยังเกาะเพิ่นเอิ้นว่าหยังเกาะ
ปลา ป้าหน่อย
สมัครแล้ว
เป็นกองเชียร์กองสนับสนุนเป็นสปอนเซอร์บ่
<coughs> ผู้ใดสิมาเป็นกองเชียร์ผู้ใดสิมาเป็นสปอนเซอร์
มีมี เสียต่อมันก็
ไผสิมาเป็นกำลังใจกะมาเด้อค่ะพี่น้องมื้ออื่นเด้อ
ไว้ใต้ช่องฟีดเนี่ยไว้ใต้ช่องฟีดด้วยกัน
มื้ออื่นก็ห้าม
เออ
ใส่ใส่คิดห้าแข็งอันออกมาเฮ็ดจังได
มื้ออื่นมื้ออื่นมื้ออื่นพะนะ เพิ่นว่ามื้อนี้มันเทิงมันเป็นจังไดล่ะมันมองมองเฮ็ดกับฝนหัวตะเท่าโตบางหันหนึงเนาะ
บ่ได้แช่น้ำเปื่อยออกอีก
ไว้ก็ดี
ซึ่งผู้ใหญ่บ้านกับหัวก็ ภารกิจเบิดมือครับตั้งแต่มื้อเช้าห
ผู้ใหญ่บ้านก็แต่ว่ายากอีหยัง
ัวก็มา ที่แรกก็ว่างานงานขาวดำแล้วบ่ายสามเนาะ
อืม
ใส่อ่อนๆ
เก่าลูกบ้านก็มาด่วนเลยให้ไปไกลเกลี่ยเรื่องอ่ารถชนงัวแล้วครับหัวก็ได้มานี่ครับ
โอ
มาแล้วมาเบิ่ง
้
อันนี้ไก่บ้านขาว
มาเบิ่งพื้นที่แล้วโอ้ยบ่บ่ได้เลยครับยังเปียกอยู่
ใกล้บ้าน
อืม
มันมันเปียกอยู่นี่ นี่ครับบรรยากาศ
น้ำถุงเล็กๆไปก็ไม่ได้
คันพื้นที่คันพื้นที่บ่ได้สิมื้ออื่นสิไปไสอีกหันแต่ฝนตกอีก
ของหนูไก่บ้านไงกว่านะ
ครับบ่เป็นหยังครับขออนุญาตพี่น้องเด้อ
ใส่อ่อนๆ
ใกล้บ้านเบิดละนี่
ขออนุญาตเอฟ ซี
ใกล้บ้านเบิด
นะครับถือว่าเป็นการ
แต่ว่าขานคือดำปะหน่อย ขามันคือดำเป็นไก่อะ
ใกล้บ้านเบิดเนี่ยซุปเปอร์นี่ซื้อมามีแต่ใกล้บ้านเบิด
เออว่ากันไปเฮา
สรุปต้ม
ของเรา
ใกล้บ้านเบิดละบ่พอตอนเลย
สรุป
อบ
โลก
ไปแข่งแถววัดโน่นมันก็ได้ดอกคันบ่มีสถานที่
ของอ่า ลุงตู่ ของกะของหมู่เจ้าเอาไปเก็บไว้แต่ว่าของอ่า ของอ่าซุปเปอร์หนิงเอาไปต้ม อ่าซุปเปอร์หนิงเอาไปต้ม
เอาลุงตู่จัดการไปเลย
แล้วก็
จัดการครัวไปเลย
ของ ของแม่สุภาพตัวไหน
ต้มเดี๋ยวนี้แหละ
เออของอ่าของผู้ใหญ่บ้านอ่ะเอาต้ม
กินไหมกินลาบไหม กินลาบลาบไหม
นี่นี่นี่ต้มต้มตัวในถุง
ต้มของผู้ใหญ่บ้านลาบไก่กับต้มไก่
ลาบลาบ
โอเค
ตักตักตักลาบเลย
หรือจะเอามารวมกันต้มหมดทั้งเจ็ดตัวเลยนี่ นี่เจ็ดตัวต้มกินเดียวเดียวเลย
นี่ไปแจ้งหูยัง
สิมนต์พระวัดใดมากินเนาะ
เออเอาไปเอาไปเก็บไว้ป้าหน่อยก็เอาไปเก็บไว้มื้ออื่นยังเอา
เออ
มาอบสูตรอะไรสูตร
ฮะ
แต่
มัน
คันต้มหมดตั้งเจ็ดตัวนี่สิมนต์พระวัดใดมากินเนาะ
มันตัวใหญ่ ป้าหน่อย ตัวใหญ่สุกยากเด้อสิบอก
ต้มไปตั้งเจ็ดตัวเลยนะ
ใหญ่ดอก
ผมว่า
<laughs> ฮะพี่น้อง
ตัว อันนั้นตัวละสองร้อยสามสิบอันนี้ร้อยแปดสิบ
ลุงโต ถ้าต้มหมดทั้งเจ็ดตัวนี่สิมนต์พระวัดใดมากินเนาะครับเด้อเด้อครับเด้อ
ซ้ำนี่แล้วพอดี ประหยัดการ
เพราะว่ายังไม่ได้สคริปต์เลย
เอาไปฝาก
บ้างยังบ่
ว่ายัง
ไปไว้ใส่บัดนี้ไปไว้ตู้
หายาก
เอาไว้ช่องฟิตช่องฟิตเฮ้ยเอาน้ำแข็งมาใส่ถังไปจากถัง
<coughs>
ถังอันนี้แม่ไปใส่สันเด้
ลุงตัว เขาจะเอาไปงั้น เอาถังมาใส่
บ้านบ้านเรามีอยู่
ซื้อเหล็ก
ถังมาใส่เราซื้อน้ำแข็งมาจากถังหนึ่งเอาใส่เลย
ก็บ่เห็น
เอาไปไว้ซ่องฟิตซ่องไผซ่องมันโลด
ถังอันฟ้อมก็บ่เห็น
แต่ว่าคันใส่ซ่องฟิตบ่ดีเด้บัดนี้จักมันสิกรอบบ่กรอบ
เจ๊ก็มีช่องฟิตอยู่เจ๊ก็มีบ่เห็นบ่
ไม่เป็นไรหรอกเอาแช่ที่บ้านมันมีถังอยู่
ยังว่าปลาสลิดเต็มอยู่เพียง
เอาบันนี้ฟาดก็คึมแล้ว
เอาไปเอาไปแช่ถังดีกว่าแต่อย่า
ของของ
ไม่แล้ว
ไปแช่ช่อง
พยาบาล
ฝนไม่แล้ว
ฟิตนะ
ตัวหนึ่งนะของพยาบาลตัวหนึ่งของเราตัวหนึ่งอยู่นี่
ครับพี่น้อง อืม
เอาไปสอง
ถ้าไปแช่ซ่องฟิตมาได้เลย
อัน ปลาอำนาจกับพ่อใหญ่แหลมบ่ทันได้มาเด้
<coughs>
พ่อใหญ่แหลมบ้านโกโก้กับแซ่บปากแดง
อันนี้ลาบตัวนี้ลาบโลด
เอ้าป้าอำนาจสิเอาอยู่บ่
ตัวนี้มันใหญ่อยู่ลาบโลดอันเอออันจังต้มเอาเนี่ยมาเฮ็ด
อ่าทั้งลาบทั้งต้มละ
ครัวก่อนนะ
แม่ครัว
ไอคิวซี่เป็นไอคิวซี่นะ
เดี๋ยวกันเอามาเลยลุงตู่ไม่ต้องรอ
นี่หน่อยนี่
เดี๋ยวผมช่วยเป็นลูกมือก็ได้
นี่หน่อยนี่หน่อยไป
อ่า วันนี้ไม่ไปไหน
วันนี้เราไม่ได้ไปใช่ไหมเราไม่ไม่ไปเนาะ
อ่าวันนี้ไม่ไปเพราะว่าพรุ่งนี้ค่อยไป
พักก่อน
ลาบกับต้มคุณจัดการเลยกับไอ้น้อยน่ะไปน้อยเดี๋ยวแม่ที่เตรียม
ครับ
เอาพี่น้อง
เพราะว่า
<coughs> ลงมติกันว่ามื้อนี้
อืมเอาบอกพี่น้องเนาะ
เอ่อพักไว้ก่อนค่ะพี่น้องเพราะว่า
ยังกับมีดมาก
อุปกรณ์การแสดงทุกอย่างมันบ่พร้อมเพรียง
ใส่ ต้ม
กับเวลามันก็บ่พร้อมเพรียงค่ะพี่น้องก็เป็นว่ามื้ออื่นเลื่อนไปมื้ออื่นนะคะ
เราเฮ็ดลาบ
แฟนคลับ
บอต้มจักตัว
เอฟซีสุขูสุคนที่สิมาให้กำลังใจเรากะ
ลาบตัวนึง
สิมาให้สปอนเซอร์
สวัสดีเซียววิทุน
แล้วก็สิมาซอยอ่าสนับหนุน
อันนี้ก็แม่หน่อยดี
มื้ออื่นเด้อค่ะเด้อมื้ออื่นค่ะ มื้อนี้พักไว้ก่อนมื้อนี้เพราะว่าสิกินกันธรรมดาซื่อๆ
ของไอ้ตองนี่แหละตัวนึง
อ่าผู้ใดสิมาลุ้นก็ลุ้นนำมื้ออื่นค่ะ บ่ว่าสิเป็นแฟนคลับ เอฟ ซี บ่ว่าสิเป็นผู้สนับสนุนบ่ว่าสิเป็นผู้ให้กำลังใจผู้ลุ้นผู้หยัง อ่ะขอเป็นมื้ออื่นเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ก็เอาซ้ำนี่เพราะว่าซุ่มเอามาแล้วต้มกินก็มีมื้ออื่นอย่าไปซื้อมาใหม่พะนะ
จักสิเบิดหรือบ่เบิดสิเบิด
สิต้มหรือสิลาบหรือว่าสิอ่ะอ่ะ
ลาบกินเลย
แม่มึงต้มทั้งเจ็ดโตนี่ติ ไปวนพระวัดใดมากินเนาะบัดนี้เนาะ
ซุปเปอร์เหนียวเอาให้กินเลยครับของเจ๊กับมาตั้งหาก
เอาเอาเอาหลวงพ่อ หลวงพ่อวัดใดมากินเนาะบัดนี้เอาลุงตู่จัดการไปเลยค่ะ
ว่าพยาบาลซื้อมา ตั้งหากแล้วก็ของปลาอันนี้ตัวใหญ่บ่
<coughs> เดี๋ยวตอน
ของซุปเปอร์เหนียวตัวไหน
ตอนเฮ็ดแล้วจังอ่ะเบิ่งไลฟ์สดเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวคุณแม่สุภาพสิไลฟ์สด
ตัวไหน ไม่ใช่ตัวนี้ล่ะ
ตอนเฮาเฮ็ดกินมื้อแลงนี่ล่ะเดี๋ยวคุณแม่จะไลฟ์สดให้ดูนะจ๊ะ
ไม่ใช่เอา
จะไลฟ์สดให้ดูนะคะตอนนี้คือคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่ก่อนค่ะพี่น้องค่ะ
เอาหมาดข้อ
<coughs> มาดข้อ <coughs>
ต้มสักสามตัว
ป๊าด
ลาบต้มต้ม
ลาบด้วยทั้งลาบทั้งต้ม
เอาสามตัวนั่นแหละรวมทั้งลาบทั้งต้มเลย
เออต้มเลยกินเลย
สามตัวละรวมรวมทั้งลาบทั้งต้ม
กินให้อิ่ม
ลาบมันมานะคือเรา
เอาตัวตัวที่มันโอเคอ่ะอยู่ไหนหยิบเอาพันสั้นตัวนี้สองตัว
โพดโพบักโมบักแตงนี่พี่น้องบาดนี้ป้าดใครเป็นคนใครเป็นกุ๊กอะตอนนี้น่ะ ลุงตู่อะ
มาผู้ใหญ่บ้านจัดการเองวันนี้
ลุงตู่สกลคนบ้านมิน
ให้พยาบาลลาบนะ เดี๋ยวลงตู่จะครัวให้เตรียมของให้พยาบาลเป็นคนปรุงเด้อ
เอากินไปเลยค่ะพี่น้อง ตอนนี้เขาไม่ได้ไปใส่มาใส่กินกันเลยค่ะ
ปรุงไม่ไม่มั่นใจ
เฮ็ดกินอย่างเดียว
เฮ็ดกินอย่างเดียวเลยจ้า
กินแล้วบ่แล้วตะเวนมื้อแลงสิไปเฮ็ด เอกสารอีกเบิดมื้อแล้วมื้อแลงมื้อแลง
อืมเอา
สิไป
ผู้ใหญ่บ้านก็แยกแล้วเป็นผู้นำมันยังยากจังซี่ล่ะ
พอมื้ออื่นเขาสิประเมิน
เป็นผู้ใหญ่บ้านก็ยากซ้ำผู้ใหญ่บ้านพี่น้อง
สิประเมิน เมื่อถึงเวลา
จักน้อยเป็นฮอดกำนันก็สิยากฮอดกำนันนี่ล่ะโอ้ ยากเนาะ
นี่เนี่ยเลี้ยงหน่อย
เป็นนายกก็สิยากซ้ำนายกเนาะค่ะเนาะ
โตโตมา
หลายอย่างหลายแนว
ต่อเขาคือต่อหรอ เออเขานอนบ่หลับเลยแล้วบ่
มีหน้าที่กินอย่างเดียวห้องบ่เนี่ยเดี๋ยวนะ อันนี้ป้าหน่อยเอา
อันนั้นเอาไป อันนั้นเอาไปสิไปแซ่ปะหน่อยสิแซ่ไปให้ละเออของปะหน่อยของ
เอาแซ่ไว้เลย แซ่ไว้หนึ่งสองเอาเดี๋ยว
อันนี้ก็ไว้กันนั่นให้เขานั่นเอาไปพุ่นไปต้ม
ไปแช่ตรงนี้ก็ได้
ตัวนี้ก็อ้วนอยู่นะ
<coughs> แต่ใต้นี่แม้แต่ใต้แต่ใต้ช่องฟิตแม้
เล็กอ้วน อันนี้
ที่เป็นกะโหลกกันแหมมันว่างอยู่นะเอาไปแช่เลยไม่เป็นไรสองตัวหนึ่งเนี่ย
ต้มตัวอ้วน ตัวใหญ่ลาบ
แช่ได้
แรงกันสิอำนาจแน่เฮ้าแน่ไผแน่ ต้มเลยต้มเลยเอาต้ม เอา ตัวนี้ก็ไม่เป็นไร
เราจะทำให้
อีกสับเลย ต้องสับให้เป็น ทำดีๆ
เอาพี่น้อง ตอนนี้อากาศสดชื่นแล้วค่ะพี่น้องฝนตก
ไอ เออ ตีนมันเอาสับเล็บสับยังออกดี
ฝนตกเมื่อคืนนี้ก็ตกเมื่อเช้านี้ก็ตกเพิ่ง
นั่นแหละ
เพิ่งหยุดเมื่อกี้นี่ค่ะ เอา สถานที่ฝนสถานที่ฟ้า
ถ้าเนื้อมันเยอะก็ ให้มันติดกระดูกนิดนึงเผื่อต้ม
เอาสามตัวนั้นลาบหมดลาบแล้วก็ต้มไปเลย
ได้ครับได้
ทั้งหัวทั้งขาทั้งแข้ง
เดี๋ยวผู้ใหญ่บ้าน
นี่ค่ะฝนตกน้ำท่วมแล้วพี่น้องค่ะเบิ่งดู
ตัว อ่าต้องเซตซอยด้วยนะ
ข้างศาลาปูกับยานี่ตกแล้วท่วมแล้วจ้า
ซอย นิดนึง จะฟักหมดเลยบอก
ท่วมขึ้นมาแล้วนะคะ
ผสม ผสมฟักกับซอย เพราะว่ากินแบบ
<coughs>
ซอยแบบ เหมือนลาบเป็ดนะ เราจะเป็นเชฟเองวะนี่
นั่น
เอาพี่น้องทักทายกันเขามาครับขออนุญาตพี่น้องเด้อเดี๋ยว เอาไปมาได้กิน
ตอนนี้ผู้ใหญ่บ้านบ่ทันได้โตนห่านอยู่พี่น้อง
ต้มไก่นะครับ ลาบครับทั้งลาบทั้งต้ม
ให้ผู้ใหญ่บ้านโตนห่านเดี๋ยวแม่สุภาพสิขึ้นห่านนี่บัดนี้
เดี๋ยวกันครับขออนุญาต
เปลี่ยนกันพะนะ
เลยโตนานแล้ว
เอาคลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้เด้อจ้า คลิปหน้าจังว่ากันใหม่ อ่าเบิ่งแล้วให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ใบบักกูดพร้อมทั้งมากะโลงนำ <laughs> เอาโพดโพบักโมบักแตงจวดจาดฟาดบึมพันนะ
หมักโมหมักแตงจวดจาดฟาดเออโอ้ยพนาอะไร
เอามาลดเถอะเอามาลดเถอะ <laughs>
มาต่อมาต่อ
เอา
มาหลดสอบมาหลดสอบหิวแล้วกันดิ
<laughs> เอาไปละค่ะพี่น้องไปแล้ว